เฮ้ย
เฮ้ย
Roblox
ชายคนนี้
มันจะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องของDooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Jujutsu ความวุ่นวายนะผมคือทันเสด็จบอกมาอย่างเงี้ย วันนี้ผมมาเล่นกับคุณแจ็คนะครับผมคุณแจ็คเขาเป็นpro player เกม Roblox นะครับผมนะครับสวัสดีครับคุณแจ็ค
ครับ
สวัสดีครับพี่ฮัลโหลสวัสดีได้พี่ฮัลโหลพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะซัดพี่ว่ะมาดินี่คือ map jujutsukaisen นะซึ่งผมกับคุณแจ็คไม่รู้หาอะไรเลยแหละรู้แค่ว่าโกโจกับ สุคุนะใช่ไหมแจ็คแล้วก็โนบาระ
แค่นั้นแหละพี่ผมก็รู้แค่นั้นแหละ
ไป เรามาซัดกันดีกว่า let's go เร็ว นี่คือของใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วนั่นเป็นตัวอะไรแจ็คคุง
ทนายชาตรี
ทนายชาตรีเหรอ แย่จริงเลย
ใช่พี่
ทนายชาตรี
ธรรมดาแกวินเลท100นะ
อย่าไปเรียนร้อยเลยวะ ชี้อ่ะแย่แล้ววะเป็นคุณแจ็คจะพกซับผม แจ็คจะพกซับผมผมเพิ่มเสียงพี่ก่อนมา สวัสดีคุณแจ็คของคนน้ำตาผมโดนหลอกหน้าผมเอ้ยกดอะไรกันวะกดอาแน่นอน อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะพี่
เฮ้ย พี่ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยแม่งเจอกู โอ้ฟูเมเชอร์เทมิส เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนด้วยเอ้ย โดนไปเลย อ๋อคือใครก็ไม่รู้ครับผมมั่วมากตอนนี้ จ๋า เอา
ใช้ท่า
ชนะ ครับชนะชาตรีคุณงงกันดิผมยังงงเลยผมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงคุณชาตรีเป็นไงครับโอ้เกม combo เลยผมไม่เคย combo เลยอ่ะคุณชาตรีนี่ไงครับรู้คุณรู้ผมโอ้ combo
เฮ้ย
มั่วอุ้ย งง
เฮ้ย
แต่ชาตรี โดนครับโดน นี่ไงค้อนปริศนา
ขอนอะไร
ปืนไรเฟิลเอา ชาตรีครับใจเย็นครับ มาครับเจอผมลำโอ้ยลำเอาลำเหรอกูโดนเนี่ย
สละ
เอ้ย no break
ว่า
โดนดิ
โอ๊ย
นี่ไงโดนเนี่ยเอ้า
เฮ้ยทำอะไร
ไปบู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 
เฮ้ยจะสู้ทนายชาตรีผู้มีวินเลท 100กันเหรอ
วันนั้นมันมีอาร์มีทีปะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกำปั้น
เฮ้ย
เฮ้อ
ปาคอน
เฮ้อ จีโดนดิ เอ้ยจะโดนงงกำปั้นใส่ขาเมื่อครับโอ้โห เบียวเลยวะ ว่าแต่มันคือใครวะในเรื่องเนี่ย
ผมก็ไม่รู้พี่
น่าจะเป็น โฟอาร์ม แจ็คแดนตียังกดใส่ตีใส่ผมแล้วครับคุณชนะชาตรีผมขอดูหนะครับว่าตีพี่เป็นไง เฮ้ยไอ้ยูเข่งไก่ เฮ้ย
เออผม
ไอ้ชนะชาตรี
ขึ้นศาล
ผมไม่ผิด ผมก็แค่อยากจะเล่น Roblox
สารภาพมาซะว่าพี่เป็นเกย์ใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เชื่อ
<laughs> ทนายชาตรี
มันเล่นยังไงเนี่ย
ทำไมต้องอะไร กูไม่รู้เฮ้ย เอ้า ไอ้แจ็คเต็มเลย ไม่ตายกูไม่ตายไงอันติอะไรน้อง ผมคนดีไงบอกแล้วผมไม่โดนประหารไงคนดีไง ทำไม cooldown skill พี่มัน70 วิเลยอะ
ไม่รู้
พี่โดนอะไรอะแจ็คทำอะไรพี่อะ
กูโดนว่าความเปล่า
เอากูตายเลยเออ
ผมบอกแล้วทนายชาตรีนะ win rate 100ไอ้น้อง
มาเลยทนายชาตรี เจอผม24 เฟรมนะครับพี่
ใช่ไอ้น้อง ที่มาท็อปพร้อมกับ สุดยอด ความประจักษ์ใจ
อืม อืมอืม
เฮ้ยบ้าคอมโบดีกว่า
อืมเอา มันพอแล้วตอนเนี้ย เอ้า
แย่ละ
เฮ้ย โอ้นึกว่าวิ่งบนนี้ได้ บูกาบูกา
แม่ง
เอ้ยไม่เอาไม่ไปกูไม่ไปแล้วแจ็คพอแล้ว
ขึ้นศาลสั่งฟ้อง เอาได้ถามแล้วไง
เฮ้ย อะไรอะไรน้อยน้อง
แม่ง
ผมไม่ต้องอติโดนเหรอเนี่ยโอ้โหต้องปาดาบให้โดนกูเหลือจะเชื่อ
ว่าข้ามมันชาร์จนาน
โอ้โห เป็นนักดาบเป็นเซเบอร์วะ
เดี๋ยวลองดูสีหน่อยดิพี่
อะเดลองเลย โอ้ อะไรไปแล้ว
โอ้
อะไรไป
แผนที่อยู่ที่ดาวผม
ขาพี่ อย่าแต่ขากูเหอะ
เอาขาดีกว่า
โดนไปดิ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ ฮะ
ไอ้คนเฟี้ยว
ไอ้ยกูปัดผมใส่เลยโดนร้องดิร้องดิ
5 minutes later.
ต้องจับเหรอไม่รู้ว่ามั่ว เราไม่ได้โดนหลบไม่ได้ท่านี้
โอ้ย
เฮ้ย
Roblox.
ชายคนนี้
มันจะสตีฟโรเจอร์เฮ้ยแกไม่ได้แกดิเฮ้ยสิ่งไม่คาดฝัน สตีฟโรเจอร์ผมได้ไงกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายชาตรีฉันไม่แพ้หรอกนะไอคนที่แบบ ใส่ร้ายคนอื่นเขาน่ะ อย่า โดนซาบอซิมชิว แหละก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DooD_GAME นะครับสำหรับใครที่ชอบสตีฟก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับไอ้เหี้ย